อยากจะเรียนท่านว่าสหกรณ์ออมทรัพย์ครูนครราชสีมาเนี่ยมีระเบียบเงินกู้เพื่อช่วยเหลือสมาชิก โดยเฉพาะสมาชิกที่มีปัญหาในเงินกู้ที่มีสถานะทางกฎหมาย เราได้ออกระเบียบเงินกู้เพื่อนำเงินไปชำระหนี้ที่สมาชิกมีสถานะทางกฎหมาย เช่น ถูกบังคับทรัพย์ ยึดขายทอดตลาด ก็สามารถกู้เงินสหกรณ์เนี่ยไปชำระหนี้แล้วนำทรัพย์เหล่านั้นมาไว้กับสหกรณ์ถือว่าเป็นกระบวนการสหกรณ์ที่ช่วยเหลือสมาชิกได้เยอะมาก เพราะสมาชิกยังได้บ้านอยู่อาศัยเหมือนเดิม ยังอยู่ที่เดิม แต่ถ้าหากว่ากระบวนการสหกรณ์ไม่ได้ช่วยเขาเนี่ยเขาอาจจะถูกบ้านขายทอดตลาด แล้วอาจจะต้องหาที่อยู่ใหม่ ซึ่งเป็นความยากลำบากของสมาชิก ซึ่งตรงนี้เราภาคภูมิใจว่าระเบียบของสหกรณ์ที่เราออกมาได้ช่วยสมาชิกไว้เยอะ วันนี้สหกรณ์ออมทรัพย์ครูนครราชสีมาเนี่ยถือว่าเป็นสหกรณ์นำร่องในการแก้ไขปัญหาหนี้ที่เกิดแล้วให้ชำระได้ แล้วก็ดำรงชีพอยู่ได้ เพื่อความเป็นอยู่ที่อยู่อย่างมีความสุข แต่ว่าบางสิ่งบางอย่างที่เราช่วยไม่ได้นะครับ เนื่องจากว่ามันมีองค์ประกอบที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องต้นทุนของสหกรณ์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการจัดเก็บ หรือโดยเฉพาะหนี้สินของสมาชิกเอง ตรงนี้เราก็เกินกำลัง แต่ว่าในส่วนของสหกรณ์เองเนี่ยเรามีระเบียบว่าด้วยการแก้ไขปัญหาชำระหนี้ให้อยู่แล้ว ถ้าท่านยังมีปัญหาในการส่งเงินต้นกับสหกรณ์เยอะมาที่สหกรณ์แก้ออกระเบียบแก้ไขปัญหาชำระหนี้ให้ ซึ่งสมาชิกจะส่งเงินต้นให้กับสหกรณ์ลดลง ซึ่งการส่งเงินต้นให้สหกรณ์ลดลง ก็จะทำให้สมาชิกเนี่ยมีค่าใช้จ่ายเหลือค่าใช้จ่าย ซึ่งตรงนี้ก็ช่วยสมาชิกได้เยอะนะครับตอนนี้ระเบียบเงินกู้ตัวนี้เนี่ยเป็นระเบียบที่สมาชิกหลาย ๆ ท่านเนี่ย สนใจแล้วก็เข้ามาสู่ระเบียบตัวนี้ ซึ่งสหกรณ์เองมีกำลังพอที่จะทำได้